สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือสีธนูนะครับ ดูครับเรือปูของพี่วัดขึ้นพอดีเลย พี่มนต์หนังปดอยู่ตรงนี้นะ บรรยากาศวันนี้ครับฝนก็เพิ่งตกไป สวยงามมากเลย น้ำไม่มีคลื่นเลย ไปครับเดี๋ยวไปดูพี่วัดกัน ดูครับพี่วัด กำลังเอาขึ้นมาอีกนะ อยู่ประมาณ3-4 ห่อเลยครับ พี่มนต์อยู่ตรงนี้ นี่ที่แกะแล้ว นี่พี่มนต์แกะไว้เป็นไส้เล็กๆก็อีกราคาหนึ่งใช่ไหมพี่มนต์ อันนี้ปลาเลยพี่มนต์นี่ เป็นเบนใหญ่ๆ
ปลาเบโป้ไหมอ่ะ
เบโป้ หินอีกแบบนึง นี่ตรงนี้พี่มนต์แกะไว้สี่ห่อ พี่วัดมาแล้วพี่วัดมาแล้ว
ต้มล้างให้ปดเดียวครับ
มันฝนดีมาเลย
อืม
โอ้ลูกปู ปล่อยไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวโอ้ยได้ปะด้วย
ครับ
โอ้ยมีนี่รู้สึกโรคดูตามด้วย
พี่วัดอายไว้คู่ ไข่มึกเนี่ย ติดมา
เบนมาก เบน
กระเบน ปลากระเบนนะ
มันยังที่ไหนบอก
อ่า
เนี่ยพี่น็อต
เดี๋ยว
โล250ใช่ไหมพี่บอลช่วงนี้250
บอกใกล้กันเลยน้อง
ได้ได้
เอไม่รู้
แฟนนู้นไม่รู้ปืนไหมนะไอ้
แต่ทิ้งได้
แฟน
มากินปูน้อง
เป็นตั้งแล้วตอนนี้ แน่นๆไปเลยตัวใหญ่ครับตัว
จับปู
นี่ตัวผู้นี่ตัวเมีย กิโลละ250 บาทนะใครอยากกินมานะครับท่าเรือสีธนู
วางไว้มึงเดินอยู่
โอ้ รับตัวนี้เดี๋ยว
เดี๋ยววางแล้วมันเขาโทรมาเองไงนะแล้วใต้ชนกันนะ
มาวันที่19นี่ดี
เรือข้าววันนี้
ดูนักกันนั้นไหนนักหมาก
มาที่น้องเวลามันอมน้ำ
นั่นนะ มันอมน้ำมีน้ำอยู่ข้างในด้วย ปุ๊บ
นั้นได้ไม่บอกตัว เปิดตู้
นี่หัวนี่เยอะเลยด้วย เพียบเลย พี่วัดว่ากล้ามมันกินร้อยปูยิน
ว่าน้องเนี่ย แต่ตัวละน้องนี่ทำให้เป็นยาวไปไม่นั้นบาดเปลือกมันคม
ไอตัวมันเนาะ
เปลือกมันคมกล้ามเราก็เปลือกตี
โอ้
ต้ม
ต้ม
ตอนนั้นเราแต่เก่งทีก็ด้วยเก่งคั่วน้องนี่
กล้ามมันเนี่ย
เก่งคั่ว
โอ้
พี่วัดมาเลยมาเลย
สั่งไปนี่
เก่งคั่ว
โอ้ติดเยอะเลยเนี่ยตามหัวนี้ แน่นๆไปเลยตัว
สามโมนี่เอา
สามหม้อที่เลือนี่เหรอ เอารูได้เลย เนี่ย ยังเลืออีกห้อง
เดี๋ยวเราพูดไปให้คนก็ได้ ให้รู้หนังเนี่ยนะน้องที่ใคร
แต่นั่นสามโมนี่ก็พอ
5 โล
ไม่ต้องมาเหลือนะ
มัดแม่เลยช่วย
ดูง่ายก็ได้
ไปเช็คเลย
อืม เอากูเด้อ
ไม่เปิดผ้านี่
คืออะไรเอาเด้อ
โอ้
8 โล
กิโลพี่วัดนะ
ประมาณ8
8 โลได้
อยู่นี่
เอาไปแชร์ไว้ก่อน
ก็ไม่หรอก
ต้องทำตัวแล้ว
พี่วัดที่ให้ใครไหมอ่ะ
ไม่เอาไปเลย
พี่วัดให้เว้ย
ลาเมื่อไรบอกเดี๋ยวบอกมาไม่เลยไปให้ นี่ได้ไหม เอา
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยใหญ่จริงตัว
มา เอาตุ้งยิบใส่ได้
ไม่เลยนะบอล
มันมาเราเดียวนี่
จูนยิบเลยจูนยิบ
เอาตั้งเอาไปกิน
เอาขึ้นเนาะ
ตอนนี้ไม่มีเลย มาเพื่อถือน่ะ ตอนนี้ว่ายาวมัน
นี่ครับเดี๋ยวบอลจะซื้อปูไซส์เล็กๆไปกิน ขนาด นี่ แน่นเหมือนกันนะนี่
เดี๋ยวก็เลยเดี๋ยวก็เลย
นี่ครับพี่บอลช้างง่ายก็ตั้ง
ฮะ
ไม่ได้ปฏิตัว
ตัวนี้
ตอนนี้มาเรียกตัว
นี่เราพ้นมาแล้ว
โยนมาแล้วตัวมาเร็ว
อยู่ตรงนั้นแหละตัว น่าว่าเดินไปได้เลย
ห้อย
ห้อยเมื่อกี้
ช่วยหลังเต็มที่กันเนาะ
ไม่เอานี่ พ้นแล้วก็
เขาตั้งกิโลไปหมดนะ
5 โล
ว่าดาวตัวเยอะ
ไม่พบเนาะ อยู่ในตัวเหมาตั้งนั้น
เดี๋ยวไหม
ไม่พบดิ
เจ๊หนุ่ยคอยมา
เจอเหมาบอกผมโม้แต่มาตายนี่ 2 วันไม่ตาย
2 โล 2 โล
วันนี้มั้ย ไม่ใช่นี่ตัวเล็กนี่ ประมาณ โอ้มันก็ดี กินพวกมันนี้บอกว่าตุ๊ก
ส่วนม้าที่ตัวโลอ่ะพี่มน
ไม่อะพี่ที่เลยว่าไอ้ที่รู้มันนั้นไหม
อ๋อ
มันแพงไหมแต่ว่า
ได้แล้ว
ไม่ได้ใช้นานแล้ว
ย้อนน้ำมันเลย ยังก็ต้องโล กิโลมีปัญหาตั้งมานานเลย
ได้
ขายมังเต็มมั้ง
2 โล
ไม่รู้นะ
อันนี้โล นี่ก็ตั้งแล้ว
อะไร ไปทำมือผม เพี้ยนอ่ะตั้งมันเอาไม่เอาตีกัน
ใครอะโทรไปเลยอะ
ตีกัน
โลมาเรีย
เพี้ยนน้ำบุกเหรอ
นั่นครับก็ตั้ง เอาไปให้ก่อน โอเคนะครับเอาไว้เท่านี้แหละ นี่ครับใคร อยากจะกินปูสดๆนะครับช่วงนี้ก็กิโลละ250 บาทครับแล้วก็ตัวเล็ก150นะ ถือว่าไม่แพงเลย ดูครับบอลเอาตัวเล็กไปกินนะโลนึงอุปิวัตแท่มไปเยอะเลยครับให้ห้อยไปด้วย เดี๋ยวก็แกจะให้ก้ามปูนี้ด้วยครับ ก้ามปูหมูเอาไปชิมดู
ไปดูเดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวผมได้
น่าจะร่อยนะเดี๋ยวบอลไปท่ายดูนะครับปูหมูอยู่แบบไหนนะ
เอ๊ะ มาซื้อประจำมัน
นี่ครับปูหมู
ไม่ขายซื้อประจำ
หรือว่าปูหินหรือเปาบอลไม่รู้นะ
ฟัง ต้นนะ
เอาก้ามครับไปต้มกินด้วย
กินแต่กามนะตัวอยากกินกินได้มั้งตัวมันกินยาก
กินยาก
กามบ่อต้มนึงเอามันเป็นเล่มเลยเรือมาผมมาแล้ว ติดเปรตเลยตามมั้ง ตั้งเลย
<laughs> นี่ อยู่เลยติดนี่ โอเคครับเดี๋ยวแกจะ ฮักเอาแต่กามมานะ
แต่กามมันกินด้วย แล้วเอาไปนี่แล้ว
นี่ครับของบอล ตัวก็ ไม่ค่อยใหญ่นะเพราะว่าไซส์นี่ใกล้ๆ150แกแทบมาด้วยเยอะเลยครับ ดูนะ บอกว่า โอเคครับพบกันไม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะหนูพิวัตรเปียวปูขึ้นมาแล้วครับ มีคนสั่งเข้ามาอีกนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย